บ่ได้เข้าไปวัดเทีย ถ่ายบรรยากาศการขายของขายขนมข้าวต้มอยู่งานหมอลำพี่น้องริมถนนเลยนาด้วงนะครับ อยู่ข้างในเป็นในวัดครับผม อืมอันนี้ขายบักม่วงขายบักม่วง ขายถั่วดิน บาดมันยังมากวนอุดกวนเอากันโอ้ไส้กรอกพี่น้องไส้กรอก ไส้กรอกอีสานสองบาทครับสองบาทค่ะ <laughs> ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง โอ้ไข่หังๆก็มีพี่น้องเป็นตูก็มี อืม โอ้แกมเล้าเนาะ <laughs> ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ลูกชิ้นฮอทดอกครับผมโอ้ยหอมห่วยๆหอมห่วยๆขายดีบ่ คนบ่มาปานใดแท้เนาะ เลิกๆก่อน <laughs> ขนมมันยังเนี้ยถังหูหลู่นี่อย่างวะ <laughs> ถังหูลู่ <laughs> ถังหูลู่ครับถังหูลู่เออเด็กน้อยคือสิมักเนาะ โอ้ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ลูกชิ้นครับลูกชิ้นแยกน้ำบ่ค่ะแยกน้ำบ่ค่ะแยกน้ำบ่ <laughs> เอาไปกินบ้านบ่ครับลุง
ครับแกมเบียร์
เออกิน เออแกมเบียร์แกมเบียร์ <laughs> ดักแด้พี่น้องดักแด้ ลูกชิ้นโอ้ลูกชิ้นคือไล่ใช่ปะ ไส้กรอกครับไส้กรอก นี่อย่างเนี้ยเขาเอิ้นมาอย่างเนี้ยมาล่าครับมาล่า <laughs> ไส้กรอกแดงบาดาบาไส้กรอกแดงพี่น้อง ฟองดู <laughs> ป๊าดลูกชิ้นอย่างมันหน่วยใหญ่เห็นเนี่ยนะ นี่ลูกชิ้นนะ โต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 ลูกชิ้นหน่วยบักใหญ่โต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 โอ้ยน้ำจิ้มหอมห่วยๆ ปิ้งปลาหมึกพร้อม ปิ้งไข่พร้อม ก็นะ ลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้ผู้สาวไข่บัดนะโอ้ผู้สาวไข่บัดนะผู้สาวไข่บัดนะ ป๊าดผู้สาวอะโตโตโต ป๊าด <laughs> หุ่นนะหุ่นนะหุ่นนะ เอา ขายบัตรบัตรละร้อยพี่น้องบัตรละร้อยบัตรละร้อยนะครับระเบียบวาทะศิลป์ครับผม อันอย่างตอนนี้นะ อืมขนม ขนม ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง โอ้แนวกินหลายจังพี่น้องไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งไม้ยี่สิบครับทอดแมงครับทอดแมงโอ้มีไล่แมงจังปรุงรสชาติอย่างดี ลูกชิ้นโอ้ลูกชิ้นไล่เจ้าจังพี่น้อง ลูกชิ้นครับลูกชิ้นครับลูกชิ้นแซ่บแซ่บลูกชิ้น <laughs> ขนมพี่น้องขนม มาเด้อมากินขนมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำสาเขียวก็มีโกโก้ก็มี ไข่ปิ้งค่ะลูกสิ้นค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเหมาให้หน่อยค่ะ
<laughs> มามาเมาให้แม่ค้าเนี่ย อ้ามาฮอดพี่เนอะป้าดลูกสาวว่าผู้งามแท้ ป้าดโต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 มาเด้อพี่น้องมาซื้อเด้อพุ่นนะจะผู้สาวเจ้าของหันละงามเก่งพี่น้อง <laughs> น้ำก็ต้องมาไล่น้ำพี่น้องพุ่นนะ โอ้ขนมลายเก่งขนมลายเก่ง ป้าดยาวอาลัดก็แนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง ไข่ปิ้งปลาหมึก ย่าง ขนมยังไอห่วยๆพุ่นนะ ผลไม้กามี ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งปลาหมึกย่างครับหมึกย่าง <laughs> ลูกซีนครับลูกซีน เป็นฝ่ายก็มี โอ้ลายจัง ร้านตำแซ่บเลยโอ้ โอ้เป็นตาแซ่บจังพี่น้องกุ้งพุ่นนะเนาะห้อยพุ่นนะเนาะแซลมอนก็มีปลาหมึกตัวบักใหญ่ป๊าดสวัสดีครับสวัสดีครับปูปูนะพี่น้อง
แซ่บเลยนะครับ
แซ่บเลยครับแซ่บเลย โอ้เด็กๆเป็นตะไคร้ดีจริงเด้อข้าวเจ้าแกมเราเนาะ <laughs> ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก <laughs> นะโอ้มาเบิ่งหมอลำมามาเบิ่งหมอลำมา <laughs> สวัสดีครับ โอ้เนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเนื้อสดก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว สุดยอดพี่น้องสุดยอด บ่ต้องกินเขาก็ได้เด้อพี่น้องมาให้กินทางหน้าเด้อนี่มาออกมาเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์ บ้านไร่ทามเด้อบ้านไร่ตามพี่น้อง วัดติดถนนเลยนะดวงเลยนี่นะ